มาเริ่มที่เกมแรกนะครับผม มาเจอกับ เอ็น แอล ไอ บาบัก ต้นเกมแล้วก็รอเขาลงการ์ดก่อนนะครับผม ให้ผมก็ถือ Golden Knight รอนะ เผื่อเขาจะลงการ์ด ให้เขาไม่ลงการ์ดนะ แล้วก็รอก่อน เขาลง Baby Dragon มาผมก็ตั้ง Golden Knight นะ เพื่อจะให้ Golden Knight เรารับ damage ของ Baby Dragon ไป แต่ว่านิดนึงไม่เป็นไร เขาใช้ Barbarian Barrel มารับนะ ผมก็ใช้ Barbarian Barrel กลับไป เขาใช้พายุนะ ผมก็เลยวาง Bomber แล้วก็ Phoenix ด้านหลังนะ เขาวาง Minion มา แล้วก็รอนะ รอเขาลงการ์ด เขาวาง Golden Knight ผมก็วาง Golden Knight พอดี นี่ผมก็ใช้ Golden Knight Dash แล้วก็ตั้ง Electro Giant นะ คือผมอยากบุกต้นเกม ผมคิดว่าน่าจะได้ Golden Knight เราก็ไปตีกับ Golden Knight เขานะ แล้วเขาวาง Baby Dragon กับ Goblin Cage มาดึง แล้วก็รอกันนะ นี่ผมก็ใช้ Barbarian Barrel ไปดึง Baby Dragon นะ กับ Bomber เพื่อรับ damage เขาวาง Golem ด้านหลัง ผมก็วาง Phoenix หลังสุดนะ นี้สองน้ำแล้ว ผมก็วาง Cannon กับ แล้วก็รอตั้ง Electro Giant นะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดึง นี่เขา Lightning สวยด้วย Lightning Cannon กับ Phoenix ผม แล้วก็ใช้ Barbarian Barrel นี่ผมจะ ทอร์นาโดนะ แต่ว่ามุมมันไม่ได้ ถ้าแบบจะถึงเข้าถึงคิง แล้วเขาก็พายุสวย Phoenix แล้วก็ไม่ได้ reburn นะ นี่ผมก็จะบุกคืนละ เพราะว่าถ้าให้เขาตั้ง Golem บุกนี่คือเราน่าเสียเปรียบแล้วนะกันยากแล้ว แล้วเขาก็วาง Goblin Cage พลาดนะ ผมก็ใช้ทอร์นาโดกับแดด แล้วเขาก็วาง Baby Dragon แล้วก็ใช้พายุแก้นะ แบบแก้ดีมาก ก็ใช้ Phoenix รอกันนะ กับ Electro Giant นะ คือเราต้องการที่จะบุกเขา อันนี้เขาก็วาง Goblin Cage พลาดเหมือนเดิมนะ ถ้าเขาปล่อย Mega Minion มาผมก็รอ Lightning นะ ตอนนี้ Lightning ไปเร็วนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ได้ damage คืนมา ทำให้เกมตอนนี้เราก็กลับมานำสองร้อยนะ แต่ก็ไม่มาก เขาวาง Baby Dragon หลังกับ Golem ผมก็วาง Golden Knight นะ แล้วก็ Phoenix นี้เราก็ Circle นะ อันนี้เนื่องจากเขาวาง Golem ตรงกลางแล้วก็ดึงนะ แต่วันนี้ผมว่าดึงเร็วไปอีก ดึงพลาดนะ ผมก็เลยต้องวางรีบวาง Cannon แก้ไปก่อน แล้วก็วาง Phoenix นะ นี่เกมว่าดูเดือดมาก เขาวาง Golden Knight มานะ ผมก็วาง Bomber ตรงกลาง แล้วก็รอที่จะวาง Electro Giant นะ เขาใช้ Golden Knight Dash มา นี่ผมก็รอ Lightning แล้วนะ เพราะว่า Lightning Cage เขาเพื่อที่ว่า E Giant เราจะได้บุกเข้าไปนะ เอ่อ E Golem เราจะได้ไปถึงบ้านนะ แล้วเขาก็ Tornado ผมก็วาง Golden Knight ไปกดดัน แล้วเกมนี้เราก็ชนะนะ เกมนี้เหมือนสลับกันพลาดกัน แต่ว่าผมพลาดน้อยน้อยกว่าเขานิดนึง ก็เลยทำให้เราเจาะแล้วก็ชนะเกมนี้ไปได้ มาต่อที่เกมที่สองนะครับ เราเจอกับโบฟ่าต้นเกมเรามี Cannon พายุ Barbarian Barrel แล้วก็ Golden Knight นะ เขาใช้ Ice Spirit มา ผมก็ใช้ Barbarian เขาวางกอบลินมา ผมก็วาง Golden Knight นะ ดูจาก deck เขา เขาน่าจะเป็น deck Circle นะ เนี่ย เขาใช้ Cannon กับพายุนะ Cannon เพื่อที่ว่าเราจะได้กัน Mighty Miner เขา แล้วก็พายุ แล้วก็ดึง Goblin Barrel เข้าป้อมใหญ่นะ การที่เราเจอล็อกเบสแล้วเราสามารถทำอะไรได้ในตอนแรกจะทำให้เราได้เปรียบในระยะยาวค่อนข้างมากนะ แต่ว่าแค่ได้เปรียบนะ อาจจะแบบไม่ใช่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องอยู่ที่ว่าเขากับเราใครจะพลาดมากกว่ากัน เขาก็วาง Mighty Miner มาเหมือนเดิมนะ แล้วก็ใช้ Cannon แล้วก็ Barbarian Barrel นี่ผมปล่อยพลาดไป ทำให้เราโดน Goblin Damage ไปครั้งหนึ่งนะ เนี่ยผมก็ลง Golden Knight เพราะว่าเขาใช้ Princess ในมือเขาน่าจะมี Goblin นะ ผมก็เลยรอเขา นี่ผมว่าจะใช้ Tornado Dash นะ แต่ว่าเขาใช้ล็อกมาสวย Princess แล้วก็รอใช้ Phoenix กันนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ save damage ต้นเกมนะครับ เขา Mighty Miner มาเนี่ยผมวาง Bomber นะ เพื่อที่ว่าเราจะดึง Mighty Miner เขาให้มาตรงกลาง แล้วเขาก็ Goblin Barrel มานะ เราก็ได้ต้องใช้พายุ ก็โดนไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ Ice Spirit มา นี่ผมก็ลง E-Giant อีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วเขาก็ลง Princess อันนี้ผมวาง Cannon รอ เพื่อที่ว่าเราจะโดน Princess แค่ช็อตเดียว ก็คือยังไม่เสียหายมาก แล้วเขาวาง Cannon รอตรงกลาง นี่เขาวาง Mighty Miner นะ ผมก็รอ Lightning เลย กับจะได้ Cannon เขาจะได้พังด้วย นี่เขา Rocket Rocket ดี แล้วเขาวาง Goblin มาเพิ่ม แล้วก็วาง Bomber นะ แล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมนะ อันนี้เขาวาง Barbarian Barrel มา อันนี้ผมคิดเยอะไปนะ คิดว่าแบบเออเขาอาจจะแบบวาง Princess มาต่อ ทำให้แบบอันนี้เราพลาดไป แล้วเราก็วาง E-Giant หลังสุดนะ อันนี้เราก็ต้องรอกัน นี่ Phoenix เรา reburn ทำให้เราได้ damage ฝั่งซ้ายไปฟรีๆเลยนะ ถ้าเขาวาง Cannon จากที่ผมจะ Lightning ฝั่งขวา ผมก็เปลี่ยนมาเป็น Lightning ฝั่งซ้ายแทน เพื่อที่จะได้ Princess แล้วก็ได้ damage ด้วย แล้วเขาก็ Rocket ฝั่งขวาผมไปนะ นี้จากที่ผมบุกฝั่งฝั่งขวา ผมก็เปลี่ยนมาบุกฝั่งซ้ายนะ เขาวาง นี่เขาวางสวยนะ เขาวาง Goblin Barrel กับ Princess มาทำให้โดน damage splash ไป แล้วก็ล็อก คราวนี้เราก็รอเขาลงกันนะ ผมก็วาง Phoenix ไปก่อน แล้วผมก็ตอนแรกว่าจะ Lightning นะ แต่ว่าผมวาง Golden Knight ไป เพราะว่าถ้าวาง Golden Knight ฝั่งเดียวกัน อาจจะแบบโดนได้ นี่ผมก็เลยเล่น Golden Knight อีกฝั่งหนึ่งนะ เพื่อว่าเราจะได้กดดันสองฝั่ง เขาลง Mighty มาผมก็ Lightning ไป ตอนนี้เราก็แค่กันนะ กันอย่างเดียว เพราะว่าเลือด tower ทั้งสองฝั่งตอนนี้ คือมันพร้อมที่จะให้เรา Lightning ได้ละ แล้วเขาก็วาง Goblin Barrel กับ Princess มานะ แล้วผมก็ Lightning แล้ว Golden Knight dash ถึงก่อน ก็ทำให้เกมนี้เราชนะไปนะ เรา save ต้นเกมแล้วก็เก็บความผิดพลาดของเขาแล้วก็ชนะไปได้ครับ มาต่อที่เกมที่สามนะครับผม เราเจอกับมิตตี้ เปิดเกมมาเรามี Cannon Golden Knight พายุ แล้วก็ Phoenix นะ แล้วก็รอเขาลงการ์ดก่อนเหมือนเดิม ถ้าเขาไม่ลงการ์ดเรามีสองทางเลือกนะ ว่าเราจะลง Phoenix ด้านหลังหรือว่าจะลง Golden Knight อันนี้เขาใช้ดิวแล้วนะ ดิวมาแล้วก็ตั้ง Golden Knight ด้านข้างนี้เพื่อว่าเราจะได้ไม่โดน damage อันนี้กอบลินมันแยกออกมาก็ทำให้เราโดน damage ไปนิดนึงนะ เขาวาง Zappy มาผมก็เลยวาง Bomber อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ลองใช้ Golden Knight Dash นะ นี่เขาวาง Golden Knight พลาดแล้วก็ได้ชิ่ง damage ไปนะ แล้วผมก็ใช้ Phoenix เพื่อที่ว่าจะฆ่า Golden Knight Dash Golden Knight เขาแต่ว่าเขาก็กด Golden Knight Dash นะ ก็ทำให้เราโดน damage คืนไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ผมก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะลองบุกดูเพราะว่าการ์ดเราน่าจะเล่นได้ แล้วเขาวางกอบลินมาดึง Phoenix เรานะ แล้วเขาก็วาง Giant Skeleton มา การ์ดบนมือตอนนี้ยังไม่มีการ์ดไหนที่แบบสามารถฆ่า เอ่อ Skeleton Giant เขาได้ ผมก็เลยวาง Cannon ไป เขาวางดิวกลับมาดึงเรานะ แต่ผมว่าแบบนี้ดึงแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทำให้ E-Giant เราเลือดก็ยังเยอะนะ เขาวาง Golden Knight มากัน ผมก็วาง Golden Knight ด้านหลังนะ เพราะว่าผมก็จะรอกันแล้วค่อยแบบบุกใหม่ในรอบหน้า เดี๋ยวเขาก็ Golden Knight Dash นะ ชิ่งหนึ่งป้อมด้วย ก็ถือว่านี่ผมก็วางพลาด แต่ว่าผมตั้งใจที่จะแบบจะบุกนะ Elixir ผมก็ช้าไปนิดนึง ผมเลยใช้ Golden Knight Dash ไป นี้เขาวาง Zappy มา ผมก็รอวางทอร์นาโดนะ เขาวางดิวมากัน ถ้าแบบนี้ไม่คุ้มนะ เท่ากับเราได้บุก แล้วเขาใช้พายุอีก ผมก็เลยวาง Bomber ไปอีก เขาก็ใช้ล็อกอีก ตอนนี้ Phoenix แล้วก็ถึงป้อมเขาแล้วนะ กับ Bomber เขาใช้กอบลินมาแล้วเขาใช้ Barbarian Barrel แก้ไป นี่ Phoenix เราไม่ reburn นะ แล้วเขาลง Golden Knight มากัน คราวนี้เราก็จะบุกเหมือนเดิมนะ เขาวาง Golden Knight แล้วก็วาง Golden Knight เขาวาง Zappy มา แล้วก็รอใช้ Golden Knight Dash นะ เขาใช้ดิวมาด้านหลังนะ แล้วก็ใช้ Golden Dash กดดัน แล้วก็เอาพายุ อันนี้เขาพายุสวยนะ พายุทำให้แบบเราดึงเรากลับมาด้านหลัง ทำให้ Golden Knight ผมจากที่จะ dash ไปที่ป้อมเขาก็คือ dash มาที่ดิวแทน แต่ว่า ตอนนี้คือเนี่ย Golden Knight เราก็สามารถ dash ได้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราก็เหลือแค่รอ Lightning นะ แต่ว่าเรายังไม่ต้องรีบ Lightning นะ ไง เพราะเขาฉลาดมากเลยนะ เขาแบบเล่นเป็น เขาเลยแบบพยายามลงการ์ดใกล้ๆป้อม tower แบบกันผม Lightning อ่ะ เนี่ยแต่ผมก็ไม่ไม่ใช้นะ เพราะว่าผมก็รู้ทันเขา เราก็เลยแค่เล่นเหมือนเดิม แค่เล่นเจาะแล้วก็รอ Golden Knight Dash เนี่ย Golden Knight Dash ชิ่ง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 ถึงป้อม แล้วก็ชนะไป อันนี้คือเป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าแบบเรารีบ Lightning เราจะแบบโดนสวนได้ เราก็เลยต้องรอก่อน มาต่อเกมสุดท้ายนะครับ เราเจอกับน่าจะคนญี่ปุ่นนะ เปิดมาเรามีพายุ Golden Knight Electro Giant แล้วก็ Lightning นะ นี้เขาใช้ Heal Spirit ไปผมก็ไม่ใช้ Golden Knight กันนะ เขาวาง Royal Ghost มาผมก็วาง Golden Knight ด้านหลัง เขาก็วาง Golden Knight ด้านหลังนะ ผมก็วาง Phoenix กั้นหน้าเพราะผมว่าจะลองเล่นต้นเกมนะ เนี่ยเขาวาง Bandit ไปอีกฝั่งหนึ่ง นี้ผมใช้ Golden Knight Dash นะ ทำให้ Electro Giant เลือดเราเหลือเยอะ เสร็จฝั่งขวา Bandit ใช่ไหม แล้วก็ทิกเหมือนเดิม พายุ เข้ามาทำให้เราได้เปรียบ เนี่ยเขาใช้ปั๊มนะ เขาใช้ปั๊มปุ๊บ แสดงว่าเขาไม่กันฝั่งซ้าย ผมก็เลยใช้ Barbarian Barrel เพิ่มไปนะ กับ Bomber เลย เพราะคิดว่าเอออาจจะจบได้ เขาก็เลยลง Bandit มากันนะ แต่ว่าเลือด King Tower เขาเหลือ แปดร้อยสี่สิบแปด ละ เด็กเขาน่าจะเป็นเด็ก Three Musketeer นะ นี่ผมก็เลยยังประมาทไม่ได้ เพราะว่าเด็กมันค่อนข้างเก่งตอนสองน้ำ ถ้าแบบเราพลาดนิดเดียวเราสามารถแพ้ได้เลย ก็เลยแบบเรายังวางใจไม่ได้ นี่เขาวาง Three Musketeer มานะ ผมก็เลย Lightning ไปฝั่งที่แบบมีสองตัว เสร็จฝั่งซ้ายนี่เหลือตัวหนึ่งเขาน่าจะลงการ์ดมาบุกแน่นอน นี่เขาลง อีบามาใช่ไหม แทนที่ว่าผมจะกันใช่ไหม ถ้าปกติก็ต้องกันใช่ไหม แต่ว่าเลือดป้อม tower เขาเหลือค่อนข้างน้อย ผมก็เลยตัดสินใจแบบบุกเลยนะ คือคือแบบแลกไปเลย อันนี้คือแบบลุ้นมาก Three Musketeer เรา แต่ว่าเนื่องจากว่าต้นเกมเราทำไว้ดีกว่า เราทำได้เปรียบกว่านะ เลยทำให้แบบเราสามารถตัดสินใจแบบนี้ได้ ทำให้เราชนะไปครับ